ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาบอกต่อ กับเก้าต้นไม้มงคล ปลูกติดบ้านไว้ ขาดไม่ได้ ใครมีไว้ เสริมดวงรวยเฮงแน่นอน การปลูกบ้าน การเข้าอยู่อาศัย การดูฤกษ์ยามงามดี ทิศทาง แม้กระทั่งการจัดวางของต่างๆ รวมถึงการปลูกต้นไม้ ซึ่งนอกจากการหวังผล การชมความงาม การทานพืชผล รวมถึงความร่มรื่นแล้ว คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังมีความเชื่อ หนีไม่พ้นเรื่องของการเสริมโชค เสริมลาภ เสริมนาม เพิ่มบารมี อำนาจวาสนา ดวงชะตา แต่เกิดเป็นไม้มงคล ปัจจุบันนี้นอกจากจะสร้างความเฮงแล้ว ยังต้องดูดสารพิษและฟอกอากาศภายในบ้านได้ด้วย เพราะทั้งฝุ่นและ พี เอ็ม สองจุดห้า และโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น การมีบ้านที่คอยเกื้อหนุนเรา และสมาชิกภายในบ้านทุกด้าน รวมถึงสุขภาพ จึงเป็นสิ่งที่ดี เก้าไม้มงคล จึงแนะนำเบื้องต้น พอสืบค้นได้นำมาเผยแผ่เป็นเกร็ดความรู้ในวันนี้ ไว้พิจารณาไตร่ตรอง สรรหามาประดับบ้าน หรือที่อยู่อาศัย นอกจากจะเสริมดวงบารมีให้ผู้อยู่แล้ว ยังเป็นไม้ฟอกอากาศในบ้านได้เป็นอย่างดี เชื่อว่ามีติดบ้านแล้วดี เสริมดวง โชคลาภวาสนา จะมีต้นไม้อะไรกันบ้าง มาฟังกันเลยนะครับ หนึ่ง ต้นกวักมรกต จัดอยู่ในไม้มงคลนามตามชื่อ มีความเชื่อในเรื่องของการเรียกทรัพย์สิน โชคลาภ ช่วยเพิ่มโอกาสทางการเงิน การงานที่ดี เหมือนการบูชานางกวัก หรือต้นนางกวัก ที่เคยได้รับความนิยมในอดีต นิยมปลูกไม้กระถางประดับในบ้าน หากดูแลไปจนออกดอก ก็จะยิ่งทวีโอกาสทางการเงิน การงาน เสริมโชคลาภให้มีมากขึ้น ปลูกก็ง่าย ไม่ค่อยชอบน้ำ จึงไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ รอดูจนดินแห้งแล้วค่อยรดก็ยังไหว ที่สำคัญปลูกในห้องน้ำ หรือห้องนอนก็จะดี เพราะช่วยดูดสารพิษ หากมาโดนแดด หรือตั้งไว้ริมหน้าต่าง ให้โดนแสงรำไรบ้าง ก็จะทำให้ยิ่งสวยงาม สอง ต้นเศรษฐีมีทรัพย์ หรือเศรษฐีรวยทรัพย์ บ้านไหนมีเศรษฐีมีทรัพย์ปลูกไว้ จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความร่ำรวยเงินทอง การค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนา บุญบารมี เป็นที่ยอมรับในสังคม ค้าขายร่ำรวย แถมยังเป็นไม้ฟอกอากาศ ที่โดดเด่นตรงใบใหญ่หนา รูปหอก ออกดอกเป็นช่อสีขาวบริเวณซอกใบ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ประเทศบราซิล ชอบอยู่ในที่ร่มรำไร จะสวยงามกว่าในที่ที่มีแดดจัด สาม ต้นลิ้นมังกร คนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกลิ้นมังกรไว้ประจำบ้าน จะช่วยป้องกันภัยจากภายนอกได้ เพราะบางคนเรียกลิ้นมังกร อีกชื่อว่า หอกพระอินทร์ ซึ่งเป็นอาวุธหนึ่งของพระอินทร์ ที่ใช้ในการต่อสู้ และป้องกันศัตรูจากภายนอก ดังนั้น ลิ้นมังกรจึงเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความสำคัญในสมัยพุทธกาล และนอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่องค์การนาซาได้นำมาวิจัยทดลอง ซึ่งก็ได้ผลวิจัยว่า ต้นลิ้นมังกร มีลักษณะพิเศษกว่าพันไม้ชนิดอื่น คือคายก๊าซออกซิเจนในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แทน ทำให้สามารถปลูกต้นลิ้นมังกรในบ้านได้ โดยไม่มีอันตรายต่อคนในบ้าน สี่ ต้นหัวใจเศรษฐี ต้นหัวใจเศรษฐี หรือไทรใบหัวใจด่าง อยู่ในตระกูลไทร ไม้มงคลและไม้ประดับที่นิยม บ่งบอกถึงความมั่นคง อายุยืน ร่มเย็นเป็นสุข ใบขนาดเล็ก สวยสะดุดตา คล้ายๆกับหัวใจ เชื่อกันว่าผู้ใดได้ปลูกไว้ จะประสบแต่ความสุขและความโชคดี เป็นต้นไม้ที่ชอบแดด ให้ปลูกไว้หน้าบ้าน หรือถ้าใครอยู่คอนโดมิเนียม ก็ปลูกตรงริมระเบียง รดน้ำวันเว้นวัน จะช่วยฟอกอากาศรอบๆบริเวณบ้านได้ดี ห้า ต้นว่านแก้วสารพัดนึก ฟังแค่ชื่อ ก็อยากนำมาปลูกเสียแล้ว ต้นไม้ต้นนี้นอกจากจะฟอกอากาศภายในบ้านแล้ว ความเป็นมงคลก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะเชื่อว่าปลูกแล้ว จะป้องกันสิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล ทำให้ผู้ปลูกสมหวังในทุกสิ่ง มีโชคลาภ และยังขึ้นชื่อในเรื่องของเมตตามหานิยม ช่วยค้าขายดีมีกำไร เป็นที่รู้จักกันดีของเซียนต้นไม้ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งมีราคา หาได้ยาก ถูกค้นพบในป่าดงดิบใกล้ธารน้ำ ได้รับความนิยม เพราะเสน่ห์ของใบที่สะดุดตา เป็นว่านชอบน้ำ และชอบความชื้นสูง ไม่ชอบแดดจัด เพราะจะทำให้ใบไหม้ได้ หก ต้นอัญมณี ฟังชื่อก็สื่อได้ถึงความสวยงาม แสงสว่าง ความสดใสรุ่งเรือง ที่นำมาสู่ชีวิต และยังทำให้ได้รับความรุ่งโรจน์ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ดังนั้น นอกจากจะปลูกเพื่อเป็นไม้มงคลประจำบ้านแล้ว จึงเหมาะที่จะนำไปมอบเป็นของขวัญ เป็นของที่ระลึกในโอกาสสำคัญสำคัญ เช่นขึ้นบ้านใหม่ ก็นับว่าเป็นของขวัญที่มีคุณค่า และความหมายที่เหมาะสม เป็นหนึ่งในไม้ประดับในบ้าน ที่ได้รับความนิยม ในกลุ่มของคนรักต้นไม้มานาน แต่ยิ่งในยุค พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะหามาปลูกกันมากขึ้น เพราะเป็นไม้ที่ดูแลง่าย เจริญงอกงามได้ดี ในที่ที่มีแสงสว่างไม่มากนัก ทนต่อความแห้งแล้ง และความชื้นต่ำได้เป็นอย่างดี เจ็ด ต้นว่านงาช้าง ว่านงาช้าง หรือเรียกอีกชื่อว่า เทพพิทักษ์เงิน จัดว่าเป็นว่านมหานิยม ที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ต้นและดอกทั้งในกระถางตั้งหน้าบ้าน รวมถึงแปลงจัดสวน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และช่วยให้ทำมาค้าขายร่ำรวย ทั้งนี้ด้วยลักษณะเด่นที่มีใบหรือลำต้นเทียนตั้งตรง ปลายลำแหลม ทำให้มีรูปร่างคล้ายงาช้าง จึงทำให้เป็นที่มาของชื่อ ที่เรียกกันว่าว่านงาช้าง และท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก ทำให้ออกซิเจนในเวลากลางคืน เหมาะที่จะปลูกไว้ในห้องนอน เช่นเดียวกับลิ้นมังกร แปด ต้นบันไดเศรษฐี ต้นบันไดเงิน บันไดสวรรค์ หรือต้นตินตะขาบ ต้นบันไดเศรษฐี หรือเรียกได้อีกหลายๆชื่อ นอกจากจะปลูกเพื่อความสวยงามแล้ว ยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ และความร่ำรวย จากความหมายดีๆ ที่ว่ามีเงินทองเป็นชั้นๆ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญ ของที่ระลึก และที่สำคัญคือฟอกอากาศ ดูดฝุ่น และสารพิษ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ วิธีดูแลก็ง่าย สองวันค่อยรดน้ำ ไม่ชอบแดดมาก ใช้แดดเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และ เก้า ต้นมหาเฮง บางคนเรียกว่า หีบไม้งาม แค่ชื่อก็สื่อถึงความเฮง และความเป็นสิริมงคลแล้ว มหาเฮงหรือหีบไม้งาม เป็นไม้พุ่ม รอเลื้อยขนาดเล็ก ทรงพุ่มเตี้ยค่อนข้างกลม ใบเดี่ยวเป็นรูปทรงไข่ แผ่นใบเรียบแข็ง สีเขียวเข้มมันสวย เรียงซ้อนสลับกันแบบทีๆ เป็นไม้มงคลให้โชคแก่ผู้เลี้ยงผู้ปลูก เสริมทรัพย์ตามชื่อ บางคนเชื่อว่าปลูกแล้ว จะนำมาซึ่งโชคลาภด้านการเสี่ยงดวง ในแบบต่างๆ มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ต้องการน้ำปานกลาง ชอบแดดจัด จึงเหมาะสำหรับปลูกรอบบริเวณบ้านและในอาคาร ท่านผู้ฟังครับ ต้นไม้มงคล ดังกล่าวที่นำมาเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั้น ส่วนหนึ่ง ได้กล่าวเบื้องต้นแล้วว่าเป็นความเชื่อของคน รวมทั้งกระบวนการสร้างกระแสของการสื่อสาร โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียทั้งหลาย หากแต่อยู่ที่วิจารณญาณและการตัดสินใจไตร่ตรอง แต่อย่างไรก็ตาม ท้ายที่สุดของชีวิตคนเรา สิ่งที่ต้องการที่สุด ก็คือการมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง และมีความสงบสุขในชีวิตมากกว่าสิ่งอื่นใด แต่ต้นเหตุสำคัญ ก็คือการคิด การพูด การทำ ซึ่งปกติแล้ว คนที่ได้สมหวังมีความสุขในชีวิต คือความเป็นธรรมชาติ การไม่หวังสิ่งใดในสิ่งที่เราคิด พูด ทำ หรือหวังไว้ต่ำๆ จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตมากกว่าอีกด้วย ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำความรู้ดีๆ มาเผยแผ่ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ